แต่อีกด้านหนึ่งขณะนี้สายตาทั้งโลกอาจจะกำลังจับจ้องไปที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะคะ หลังจากที่รักษาสถิติไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ 50 วันติดต่อกัน เริ่มมีรายงานถึงจำนวนผู้ติดเชื้อที่เริ่มจะน่าตกใจนะคะ เพราะว่าวันเดียวมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 36 คน และขณะนี้กำลังมีกระแสกังวลค่ะว่าจะเกิดการระบาดระลอก 2 ที่กรุงปักกิ่งหรือไม่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ทางการกรุงปักกิ่งรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 46 คนวันนี้ ทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อร่วม 80 คน ตั้งแต่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา นับเป็นการติดเชื้อเป็นกลุ่มอีกระลอก หลังกรุงปักกิ่งปลอดผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้วเกือบ 2 เดือน กลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับตลาดซินฟาตี้ ตลาดค้าส่งอาหารสดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตั้งอยู่ในเขตเฟิงไทยทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่ง ทางการกรุงปักกิ่งประกาศปิดตลาดซินฟาตี้และตลาดอีกหนึ่งแห่งที่เชื่อมโยงกับการติดเชื้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รวมทั้งพื้นที่อยู่อาศัยใกล้เคียง 21 แห่ง ห้ามประชาชนเข้าออกบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจคัดกรองเข้มงวด ด้านเมืองเป่าติ้ง 145 กิโลเมตรจากกรุงปักกิ่ง ประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อจำกัดการเดินทางระหว่างเมืองกับกรุงปักกิ่ง
要以新发地及周边地区为重点，实施最严格的流调，开展深入全面的溯源工作，更加主动发现并控制感染源头，对重点地区、重点区域、重点人群检测全覆盖，逐步扩大检测范围，及时发现确诊病例和无症状感染者。
วันนี้ทางการกรุงปักกิ่งสั่งปิดสถานกีฬาในร่มและสถานบันเทิงทุกแห่งเพื่อฆ่าเชื้อ และห้ามผู้ที่ไม่ได้อยู่อาศัยในเมืองเดินทางเข้าออกพื้นที่ เทศบาลนครปักกิ่งประกาศให้ผู้ที่เดินทางเข้าไปในตลาดซินฟาตี้ตั้งแต่ 30 พฤษภาคมเป็นต้นมาเข้ารับการตรวจคัดกรองและใช้มาตรการกักตัวอยู่บ้าน 2 สัปดาห์ มีรายงานว่าตั้งแต่ 30 พฤษภาคมเป็นต้นมามีคนราว 200,000 คนเดินทางไปยังตลาดซินฟาตี้ เจ้าหน้าที่จะติดตามและตรวจผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ขณะนี้ตั้งจุดตรวจคัดกรองเกือบ 200 จุดทั่วกรุงปักกิ่ง และตรวจประชาชนไปแล้วกว่า 76,000 คน จากการตรวจตัวอย่างในตลาดซินฟาตี้ พบเชื้อโควิด -19 บนเขียงปลาแซลมอนนำเข้า แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าต้นตอการระบาดมาจากไหน และพบว่าเชื้อโควิด -19 ที่ระบาดครั้งใหม่มีความคล้ายคลึงกับสายพันธุ์ที่ระบาดในยุโรป หลังการระบาด รองหัวหน้าเขตเฟิงไทยและผู้เกี่ยวข้องถูกปลดออกจากตำแหน่งจากความล้มเหลวในการป้องกันและควบคุมการระบาดโควิด -19 ชาวเมืองปักกิ่งหลายคนระบุว่าเป็นกังวลต่อสถานการณ์การระบาดระลอก 2 แต่ยังมั่นใจว่าทางการสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
有注意到，就是可能因为疫情差不多快过去了，然后突然有这么一两个病例，其实也有点害怕。对，然后希望大家在最近的话尽量少出门吧，然后做好防护。
บรรณาธิการ Global Times สื่อของทางการจีน แสดงความเห็น มั่นใจว่าจีนจะสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดได้ และจะไม่เกิดการระบาดขนาดใหญ่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในเมืองอู่ฮั่น ชลันธรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน